คุณรู้ไหมว่าความรวยมันมีสูตร เหมือน1บวก1เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 2คูณ4เท่ากับ8วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งเลย อยากจะสำเร็จ อยากจะรวย คุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้ คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ วันนี้ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะรวย คุณต้องเป็นหนึ่งคนที่มีความคิดริเริ่ม และเป็นหนึ่งคนที่เป็นผู้นำ วันนี้คุณต้องมีความคิดริเริ่ม และความเป็นผู้นำในการที่จะสร้างสรรค์อะไรใหม่ ๆ ให้เกิดขึ้น แต่ถ้าวันนี้คุณไม่มีความคิดริเริ่ม และคุณไม่เป็นผู้นำในธุรกิจนั้นๆ หรือสิ่งนั้นๆ คุณจะเป็นหนึ่งคนไม่รวย 2. คุณต้องเป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถสร้างงานได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่คนไปของาน ไม่ว่าคุณจะเรียนจบ MBA หรือจบอะไรมาก็ตาม ในวันนี้เขาจะสอนคุณให้ไปของาน ไม่ได้สอนให้คุณเป็นคนสร้างงาน เมื่อไหร่ที่คุณไม่สามารถสร้างงานด้วยตัวคุณเองได้ คุณไม่มีทางรวย คุณไม่มีทางสำเร็จ คุณจะต้องไปของานคนอื่น ขอเงินเดือนคนอื่น ขอรายได้จากคนอื่น จึงทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่จะไม่รวย 3. คุณต้องเป็นหนึ่งคนที่ขายของได้ ถ้าวันนี้คุณขายของไม่ได้ คุณไม่มีทางรวย คนที่ขายของได้ คนนั้นถึงจะรวย คนนั้นจะมีตัดสินใจว่าจะจ้างหรือไม่จ้างใคร หรือจะเอา AI มาทำแทนคนคนนั้นไหม ถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นหนึ่งคนเลยที่สำเร็จและก็อยากจะรวย คุณต้องรู้ความลับใน 3 สิ่งนี้